ฮัลโหล ตอนนี้เรากำลังจะไปหอศิลป์ คนเยอะมาก ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หอศิลป์แล้วนะคะ แล้วก็มีตัวประหลาด เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ สาเหตุที่วันนี้เราตัดสินใจมาหอศิลป์เพราะว่าหอศิลป์เนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วปะแต่มันกำลังจะมาปิดตัวลงในยุครัฐบาลคสช.นะคะ
ถ้าเป็นผมเนี่ย ผมไม่ด้าด้านเป็นต่อหรอกนะครับ
เราก็จะมา แคร็กดาวกันว่า ทำไม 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 หลังจากที่เดินหอศิลป์มาแล้ว3รอบนะคะ แล้วก็ค้นพบว่า หอศิลป์มันไม่ได้คนน้อยอีกต่อไปแล้ว คนเยอะมาก ด้วยความที่ว่าวันนี้คนเยอะมาก แล้วก็เป็นวอล์กแรก ก็ไม่รู้จะทำตัวยังไงดี ก็เลยแอบมาคุยกันลับหลังว่าเนี่ยยุคคสช.เนี่ยมันคือ ยุคสิ้นสุดของวงการศิลปะในประเทศไทยแล้วหรือเปล่า
ไม่รู้ต้องไปถามเขาดูนะ
มันก็ไม่นะ มันก็มี อะไรที่มันขยับเขยื้อนไปเรื่อยๆ
ก็คือม็อบ
สิ้นสุดหมายความว่าอะไร
ถามก็คือว่าศิลปะกับระบบการปกครองแบบเผด็จการเนี่ยไปด้วยกันได้ไหม ใช่
ความจริงมันก็ ไปด้วยกันคืออยู่รอดไหมใช่ไหมคือมันก็
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรถูๆไถๆไปกันได้แหละถ้ารัฐบาลเป็นเผด็จการผลงานที่ออกมามันก็จะมีความแบบซ้ำซากอะทุกคนแบบ น่าเบื่อน่าเบื่อหน่อยเพราะว่ามันมีข้อจำกัดหลายอย่างถ้าเราอยู่ในสังคมที่มีการเปิดกว้างทางความคิดอยู่ในประชาธิปไตยสมบูรณ์เนี่ยมันก็จะมีงานศิลปะที่พูดเรื่องราวได้หลากหลายมากขึ้นเราจะวิจารณ์ใครก็ได้เราจะพูดถึงเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมหรือเราจะพูดถึงเรื่องตลกก็ได้มันก็ไม่แปลกอะไร แต่ทีนี้ในรัฐบาลปัจจุบันถ้าเราจะพูดถึงเรื่องทหารเราจะพูดถึงเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมมันก็อาจจะพูดได้ยาก
ผมก็ไม่ใช่คนบ้าแบบนั้นนะ
แต่ถามว่าอยู่รอดไหมอยู่รอดหมายถึงมันมีอยู่ไหมมันก็มีอยู่ต่อไปได้แต่อาจจะยากลำบากขึ้นมาหน่อยทุกคนก็มีความคิดสร้างสรรค์มีแนวทางของตัวเองมีสิ่งที่อยากจะสื่อสารเพราะฉะนั้นอะ ศิลปะมันอยู่อยู่แล้วแต่ว่าสภาพมันจะเป็นยังไงอันนี้ต้องมาช่วยกันคิด
เรามาร้านบะหมี่ที่พี่แก้วบอกว่ามาทุกครั้งจะต้องมากินทุกครั้งนะคะ เขาบอกว่าอร่อย ถ้าไม่อร่อย
ก็จะได้รู้ว่าไม่อร่อย
มันคือร้านบะหมี่ที่อยู่ข้างในหอศิลป์เลย ชั้นอะไรวะเธอ
สอง
ชั้นสอง หนึ่งอย่างที่ถูกใจ มันมีน้ำฝรั่งแต่อันจิ๋วมากเลยอะ ตอนที่เราอะดูงานศิลปะอยู่ข้างบนเราแอบสังเกตว่ามันมีงานที่มันไม่ได้ใช้มือวาดเว้ยทุกคนมันเป็นการใช้แบบโปรแกรม AI วาด ก็เลยจะถามพี่แก้วว่า งานอะไรที่มันนับว่าเป็นงานศิลปะบ้าง
ทุกอย่างก็เป็นศิลปะหมดนะ
มันมีข้อถกเถียงอารมณ์แบบว่า งานที่แบบว่าใช้ AI วาดเนี่ย มันเป็นงานศิลปะจริงหรือเปล่า
ใช่แล้ว
อ้าว
<laughs> หลายคนเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่ศิลปะจริงๆแต่ทีเนี้ยมันอยู่ที่ว่า เราให้คุณค่าศิลปะหรือว่าเราชอบงานศิลปะเพราะอะไรสมมติว่าเรา มีคนแสดงเปียโนอยู่บนเวทีอย่างเงี้ยเราลองจินตนาการว่าจากคนแสดงเราเปลี่ยนเป็นหุ่นยนต์นะ เราจะยังชื่นชมฝีมือที่เขาแสดงเปียโนได้ดีหรือเปล่า ถ้าแบบเรารู้สึกว่าความเป็นมนุษย์มันสำคัญแล้วการฝึกฝนการเรียนรู้มันสำคัญเราก็มีโอกาสที่เราจะมองว่า งานศิลปะมันต้องเกิดจากฝีมือมนุษย์ที่ผ่านการฝึกฝนแล้วเท่านั้นแต่ถ้าเรามองที่ความสวยงามอย่างเดียวอะงานของหุ่นยนต์มันก็อาจจะเป็นศิลปะก็ได้เนาะ
แล้วหน้ากูเนี่ยถือว่าเป็นศิลปะไหม หลังจากที่เหนื่อยมามาก แล้วก็มากินขนมหวานที่ร้านชื่ออ่านไม่ออก
ช็อกโกแลตเลอร์เลอซาลอนเดอร์
อ่านถูกเหรอ
อ่านมั่วก็เลยหลบไป
เมื่อกี้เราไปดู เราไปเสพงานศิลปะมาแล้วใช่ไหมเราก็เลยจะมาถามว่า ทุกคนน่ะชอบ prefer ตอนจบของหนังแบบไหนพี่แก้ว prefer ตอนจบของหนังแบบไหน Happy Ending หรือว่า Tragedy Ending
Tragic End ก็ได้นะ
ทำไมอ่ะ
จากพระเอกตายตัวร้ายหนีไปได้องค์กรโดนทำลายอะไรเงี้ย
แต่ว่าหนังมันควรที่จะจรรโลงใจไม่ใช่เหรอวะมากกว่าที่จะแบบสะท้อนชีวิตปะ
มันไม่ต้องจรรโลงก็ได้นะอย่างหนังอ่ะมันเกิดจากละครในสมัยกรีกใช่ไหมซึ่งสมัยกรีกอ่ะมันก็เริ่มจากโศกนาฏกรรมนะ
ใช่
มันเริ่มจากการบูชาเทพเจ้าก่อน
ใช่
เสร็จปุ๊บก็พัฒนามาเป็น tragedy
แต่ว่าทำไมคนเราถึงทำไมถึงไม่อยากดูหนังทำให้เราที่จะทำให้เรารู้สึกแบบว่าเรามีความสุขแล้วแบบ หนีเรียกอะไรอ่ะหนีแบบหนีความจริงไปสักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวก็ความทุกข์มันโยงกับชีวิตไง
เราไม่ได้เลือกดูหนังเพื่อที่จะให้เรามีความสุขขึ้นหรอ
ไม่ใช่เอาส่วนมากเลย หนังที่คนชอบเพราะว่ามัน relate กับชีวิตเรา
ใช่เราก็อยาก relate ใน part ที่มีความสุขแต่ทำไมต้อง relate ใน part ที่มันแบบว่าโศกเศร้าด้วยอะ
ไอ้คนชอบดูหนัง happy ending ก็เยอะแยะ
แล้ว อะไรถึงจะเป็นตัวบอกว่าศิลปะอันเนี้ยมันสวยนะ
ขออีกรอบหนึ่ง
เราใช้มาตรอะไรวัดว่าศิลปะอันเนี้ยสวย
มันก็มีสองแนวคิดไง คือแนวคิดหนึ่งเขาบอกว่าความสวยเนี่ยมันเป็นค่ากลางมันมีสิ่งที่ทุกคนเห็นร่วมกันว่าสวยอย่างสมมติว่าผู้หญิงคนนี้สวยถ้าเกิดไปถาม10 คนนะ10 คนก็จะบอกสวยหมดเหมือนกับว่าความสวยมันมีความเป็นกลางอยู่มันเป็นอะไรที่ ทุกคนเข้าใจได้ถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะว้าวนิ้วเช็คมา เนี่ยสวย
โชว์ภูมิ
แววแววแวว
โชว์ภูมิมากค่ะ